ประเทศไทยน่าอยู่คือคนนี้แหละครับ ต้องตบมือให้เขานะครับ คือพี่ๆนะครับกทมที่คอยดูแล ความสะอาดดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านครับผม เข้าสู่เต้ยพล Channel ครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเต้ยพลออกมาอีกแล้วพี่น้องออกมาหลิ้นออกมาเที่ยวนะครับมื้อนี้เนาะไม่เห็นวัดไม่เห็นถนนหนทางพี่น้องอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรือเปล่านะครับ ข้างหน้าน่าจะใช่เนาะเบิ่งที่เป็นพี่น้องถนนประเทศไทยบ่แม่นเต้ยพลย่องบ่แม่นเต้ยพลเว้าเด้อพี่น้องนะป๊าดพี่น้องหนึ่งเลนสองเลนสามเลนสี่เลนห้าเลนพี่น้องเอ้ยป๊าดถนนบ้านเพิ่นเนาะส่ำเดินบ้านเนาะซื่อๆความกว้างพี่น้องเอ้ยโอ้ยแต่ความยาวนี่บ่ให้ว่าเด้อพี่น้องเด้อนะเบิ่งที่พี่น้องนะเกาะกลางถนนก็จะมีการตกแต่งประดับด้วยต้นไม้เนาะหลายๆสีพี่น้องเฮ็ดให้มีมนต์เสน่ห์เฮ็ดให้มีมนต์ขลังเบิ่งแล้วเป็นตาเบิ่งพี่น้องงามหูงามตาเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละนะเต้ยพลก็เลยแบบว่าโอ้โหพี่น้องประเทศไทยนะครับก็มีสิ่งหนึ่งที่เต้ยพลได้ฮู้นะพี่น้องก็คือความเป็นจริงนะแบบว่าแต่ละเขตของกรุงเทพมหานครนี่เพิ่นสิแข่งขันกันทำงานได้พี่น้องแข่งขันกันเฮ็ดแข่งขันกันปลูกนะก็คือแบบมีต้นไม้มีหยังนี่เพิ่นก็สิมาประดับตกแต่งหรือว่าให้มันมีความสวยงามนะพี่น้องเนาะแต่ละเขตแต่ละท้องที่ก็สิแข่งขันกันอ่าแข่งขันกันเฮ็ดนะแบบว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดดีกว่าผู้ใดเฮ็ดที่งามกว่าประมาณนี้ก็จะผมได้ยินจากคนไทยเพิ่นเว้าเด้นี่จากได้ยินอันลุงวินเพิ่นว่าก็จะมีแบบมอบอะไรให้เป็นอะไรนะโล่เป็นอะไรให้นะแบบเขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะสิ่งที่ผมได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะจุดนี้ก็จะเป็นนะข้างหลังก็จะเป็นวัดภูเขาทองนะครับพี่น้องนะพอดีเต้ยพลก็อ่าได้มาถ่ายคลิปอยู่วัดภูเขาทองนะครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสพี่น้องนะมาถ่ายถนนให้เบิ่งเนาะถนนราชดำเนินกลางแม่นบ่พี่น้องเอ้อถนนราชดำเนินกลางอ่ะจุดนี้แม่นบ่พี่ เอฟ ซี ถ้าท่านใดที่มีข้อมูลที่มีความรู้นะครับคอมเมนต์บอกเต้ยพลเด้อพี่น้องนะครับนี่แหละพี่น้องนะนี่คือฟุตบาทนะครับฟุตบาทนะฟุตบาทกับถนนนี่เกือบเท่ากันนะครับเห็นไหมครับคนที่ดูแลนะครับคนที่ทำให้บ้านเมืองสะอาดสะอ้านทำให้ประเทศไทยน่าอยู่คือคนนี้แหละครับต้องตบมือให้เขานะครับคือพี่ๆนะครับกทมที่คอยดูแลความสะอาดดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่คือเจ้าหน้าที่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เป็นนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้อ่าทำง่ายๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะคนเหล่านี้คือทำด้วยหัวใจแล้วก็เป็นอาชีพที่แบบน่ายกย่องนะผมว่าส่วนตัวผมนะนะครับ นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอานะครับ แต่ก่อนเต้ยพลน่าจะเคยมาตอนกลางคืนพี่น้องกลางวันน่าจะบ่เคยมาจักที่เลยนะมื้อนี้ก็ได้มาแล้วนะครับมาเห็นแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งนี่พี่น้องนะเบิ่งเอากล้องวงจรนี่พี่น้องป๊าดพี่น้องเอ้ยสี่โตนะจุดนี้จุดเดียวนะครับมองเห็นทุกสารทิศนะครับเต้ยพลก็มายืนดูถนนเนาะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็มันสวยมันงามก็บ่อยากไปไสพี่น้องเอ้ยชื่นชมเนาะขอได้ชื่นชมขอได้เบิ่งได้เก็บภาพสวยๆงามๆไปฝากพี่ฝากน้องก็โอ้ดีอกดีใจเลยพี่น้องเอ้ยนะครับนี่นะพี่น้องฝรั่งเพิ่นก็ยังมายืนเบิ่งแผนที่เพิ่นสิไปไสนี่เห็นบ่นักท่องเที่ยวเพิ่นบ่ได้ยากเด้พี่น้องใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าเสื้อแขนกุดเนาะบ้านเฮาว่าเนาะกับมายืนเบิ่งแผนที่มื้อนี้สิไปทางใดมื้อนี้แล้วก็อ่าเบิ่งแล้วก็ไปเล่นไปเที่ยวโอ้เดี๋ยวเต้ยพลสิย่างเข้าไปในวัดบ่พี่น้องนะเพื่องามเด้พี่น้องนี่มางามมาสวยงามแต่วัดนี่นะครับโอ้ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเรื่องความสะอาดนะครับเรื่องความสะอาดบ่ต้องเว้าถึงนะพี่น้องเนาะห้ามขึ้นนะครับจุดนี้เขียนบอกว่าห้ามขึ้นนะครับคือเดินได้เฉพาะจุดนี้นะครับเต้ยพลเชื่อว่าเลยนะครับกลางคืนนะครับจุดนี้จุดนี้สวยงามอลังการมากๆนะคิดว่านะนะครับจะมีการเปิดไฟนะครับอ่ากลางคืนน่ะจะมีแสงนะครับไฟสว่างนะกลางคืนจะสวยเนาะพี่น้องโอ้โหพอเขามาด้านในพี่น้องนะมองมานั่งเพิ่นยังเป็นหินอ่อนเด้พี่น้องเบิ่งเอาติพี่น้องโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะฮะสุดยอดอีกแล้วครับเมืองไทยนะครับสุดยอดอลังการอีกแล้วนะครับหนึ่งวันนะครับเต้ยพลวันนี้ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ยได้พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับอืมสวยงามเด้อพี่น้องนะอืมพี่น้องเข้าไปข้างในดีบ่นะครับเข้าได้เข้าฟรีเด้ครับน่าจะเข้าฟรีนะครับโรงเรียนอืม คุณลุงครับถามแนววัดหยังครับเนี่ย
วัดราชนัดดาครับ
วัดราชนัดดาขอบคุณครับโอ้โหสวยงามแต่ขึ้นเข้าฟรีบ่ครับ
คนไทยคนเสีย
อันนี้ต่างดาวเด้คนลาวเด้นี่เข้าได้บ่ล่ะ
ได้ได้ได้กันกันคนไทยนั่นเขาเสียยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาทอ่ะตรงยอดๆนะเขาเรียกอะไรนะ
พระบรมสารีริกธาตุ
โอ้
มีตู้บริจาคเจ้าใช้สิบบาทอะไร
อืมครับผมครับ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  อยากขึ้นอยู่ดิ โอ้พี่น้องเนาะเสียดายนะ พี่น้อง แต่พ่นก็อยากขึ้นไปข้างบนอยู่หรอกพี่น้องแล้วว่าขึ้นดีบ่เหรอ นะครับ พอดีอ่าคุณลุงที่ขับตุกๆเนาะบอก วัดสาลีริกธาตุนะครับ เต้ยพลก็เพิ่งรู้นะนะครับ ถ้าเป็นต่างชาติยี่สิบบาทเพิ่นว่าพี่น้องก็บ่แพงนะครับยี่สิบบาทก็ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับเต้ยพลก็ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว โอกาสหน้าฟ้าใหม่เนาะพี่น้องเนาะมีเวลาเดี๋ยวเต้ยพลจะมา เข้าไปถ่ายเข้าไปพา เอฟ ซี พาอ่าอีพ่ออีแม่มาเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งอันสวยๆงามๆในวัดในว่าในอารามเนาะครับ โอ้พี่น้องนะครับ เต้ยพลก็ ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยรู้ล่วงมื้อนี้ ได้เห็นถนนก็ตื่นเต้นพี่น้องได้เข้ามาเบิ่งในวัดแล้วก็แฮงงามอีกพี่น้องนะ โอ้โหพี่น้องนะครับวัดโบสถ์นะครับ พระอารามหลวงนะครับ แม่นบ่พี่น้อง งามเนาะครับโอ้ข้างบน อ๋อขึ้นไปข้างบน สาธุพี่น้องเลยนะครับเอาบุญนำกันพี่น้อง ขอให้คลิปนี้ปังๆเลยเด้อพี่น้องนะครับขอให้ดันๆเนี่ยพี่น้องให้ได้แสนซับนะเพิ่นแน่ให้ได้แสนวิวนะเพิ่นแน่เตยพ้นยังบ่เคยเห็นแสนวิวจักเทื่อพี่น้องนะมันสิเป็นจังไดเนาะ อยากเห็นคือกันแสนวิวพี่น้องนะ ผลักดันเตยพ้นเด้อพี่น้องนะครับ กับจุดนี้นะครับจากอยู่ที่ถนนเลยนะวัดนี้พี่น้องนะ วัดอ่าอะไรนะลืมแล้วโอ้โหพี่น้องเตยพ้นลืมไว้กันนะพี่น้องเลย สมองเบลอๆนะครับพี่น้อง <laughs> โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเตยพ้นนะครับ อ่า ฝากพี่ฝากน้องเพียงสำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเนี่ยเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์ทักทายบอกเว้าเตยพ้นได้เนาะพี่น้องเนาะสิได้อ่ามีข้อมูลแน่พี่น้องมื้อนี้มาแบบจับจูดเลยพี่น้องมื้อนี้มาแบบว่า บ่มีหยังเลยนะคือตั้งใจมาหา อ่าหมู่ผู้หนึงพี่น้องนะ ก็เลย ไม่เห็นจุดนี้ก็เลยแบบโอ้อดถ่ายบ่ได้พี่น้องงามแฮงได้ย่างเข้ามาข้างในแฮงงามพี่น้องเนาะขนาดมานั่งเพิ่นก็มีแต่หินอ่อนพี่น้องโอ้อ่อนซ้อนเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมคลิปที่ไม่กำลังใจเนาะพี่น้องที่ยังฮักแพงนะครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเทพลก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับผมชอบกดไลค์ใช่กดซับนะครับอยากดูคลิปต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมสำหรับมื้อนี้พี่น้องสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ